สวัสดีครับสหายยินดีต้อนรับสหายสู่ช่องหนุ่มระยองแต่เขยแพร่ สาระไม่ค่อยมีครับแต่สิ่งดีๆนั้นมีให้ดู วันนี้เราจะไปตลาดนัดป่าเป้ากัน หรือภาษาเหนือเรียกว่าอะไรนะที่รักกาดเนาะ
กาด
เราจะไปกาดป่าเป้ากันครับสหาย เพื่อไปเลือกซื้อเอ่อชุดขาววันนี้เราจะไปกับหลวงตามากันครับตอนเย็น พร้อมยังครับที่รัก
พร้อมไป
ไปเลย
และอย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนุ่มระยองแต่เขยแพร่ด้วยนะเจ้า
ครับ สหายตอนนี้เราถึงตลาดนัดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในกันเลยว่า มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดู เสื้อผ้าที่เราจะซื้อกันเลยครับสหาย ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ สหายกำลังเลือกดูอีกอีกร้านหนึ่งครับมาถึงอีกร้านหนึ่งสหาย นางกำลังเลือกอยู่ครับ
อืมตัวนี้สวยนะ
ได้ไหม
อืม
อ่าสวยอยู่
สวยนะเนี่ยตัวเนี้ย
งามอยู่ อ่าได้อยู่ที่รัก
อืม
ได้อยู่นะแล้ว
สวย
เดี่ยวลูกกางเกงลูก
อืม เนี่ยขา
ได้ไหม
ที่ขามันจะน้อย ตัวนี้น่าได้อยู่
นางกำลังเลือกกางเกงอยู่ครับสหาย
ตัวนี้น่าได้อยู่ ใหญ่
ใหญ่ๆก็ดีลูกมันจะได้ไม่อึดอัดไงเวลาเราใส่นั่งลุก
อืม อืมได้ได้
ได้ไหมตัวนี้อ่ะเอาตัวนี้อ่ะ
ได้ ตัวนี้น่าได้
ออกสหายนะ
อืม
ได้ยัง
ใหญ่
เอาตัวนี้เนาะ
ได้เจ้าเจ้า
โอเค
ตัวเนี้ย
ได้เลย
แล้วเสื้อด้วย
เสื้อเหรอ
เสื้อตัวนี้เหรอ อันนี้ผู้ชายหรือเปล่า
ไหน ของผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ย
อ๋อนี่ใส่ได้หมดอะลูกผู้หญิง
จ๊ะ
อ๋อ
ผู้ชายใส่ได้หมดเลยเป็นคนจีน
มันเป็นคอจีนทีละ เมื่อกี้สวยแล้วอันนั้นอ่ะอันที่เองหยิบมาทีแรกนะ
เนี่ยนะ ตัวเนี้ยนะ
อ่า นี่แหละงาม
โอเคนะ
ใช้ได้
สวยนะ
ใส่น้องใส่แล้วจ้ะ
เจ้า นี่คอจีนนี่ก็สวยนะ
พานางมาเลือกซื้อ เสื้อ จะใส่ไปกัดมาตามหาเย็นนี้ครับสาย
นี่มันมีอันนี้มันมีเสื้อนี่ตัว
ได้ไหมข้างบนสวยไหม เขาว่าที่เองถือเอา
ใช่อันนี้มันมีกระเป๋า
work แล้วแหละ
เนี่ยมีกระเป๋านี่เลย
อ่าเยี่ยมเลย อืม เอาชิ้นนี้นะหมูเนาะ
อืม
แต่
เจ้า
มา
สวยเหรอเสื้อ
ฮะ
เสื้อสวยเหรอ
สวยดิ ไอเองไม่ชอบเหรอ
<laughs>
แบบเนี้ย
เปลี่ยนได้นะ
เหลือตัวเดียวลูก
ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนได้นะ
เป็นซุปเปอร์จีนก็ได้อะ โครงแขนยาว
แบบตัวแบบนั้นมันมีแต่ตัวเล็กๆเนาะ อืม
เอาตัวนี้เนาะ
ตัวเนี้ยนะ
โอเคเอาตัวนี้
โอเคเสร็จตัวเนี้ย กับกางเกงหนึ่งตัว อ้าว
เดี๋ยวเรา ชอบไหมชอบไหม
ชอบเจ้า สวยสวย
ไอ้ เราได้แล้วครับเราไปเราเดินไปหาของกินกันครับได้ เราได้สินค้ากันเรียบร้อยแล้ว ชอบไหม
ชอบจ้า กินข้าวกันหรือว่ากินยัง
กินข้าวก็ได้ได้หมด
เอาลูกจิ้นซะหน่อยก็อยากกิน กินลูกจิ้นด้วย
ไหน
เนี่ย
ชิ้นหนึ่งเหรอ่ะ
อืม
อ่าได้ลูกชิ้นหนึ่งสหาย
เอาไส้กรอกไหม
ไส้กรอก
ปูอัด
ไส้กรอกตัวไหน
เนี่ยไส้กรอกเนี่ยเอาไหม
เอา
เออเออจะตก
ให้แม่ค้าหยิบก็ได้จุ่มด้วยกัน
<laughs> เออวางไว้
มันคนละอย่างไหมเหรอ
อันเดียวกันค่ะ
จะจุ่มเลย
เอาจิ้มแบบไหนนะ
อ๋อ
อันนี้คือตัวนี้
อ๋อเหมือนกันหมด
ซีฟู้ด อันนี้เป็นของซีฟู้ดเจ้า
เออเอาซีฟู้ดดีกว่า
โอเคได้เลย
ซีฟู้ดน้ำเปรี้ยว
งง
ซีฟู้ดซีฟู้ด
เอาอะไรต่อคุณนาย ผักพริก
พริกกะปิ
ท้ายเราจะกลับกันแล้วครับตอนนี้เราได้ของกันเยอะเลยเดี๋ยว
จ้า
เอาวันเอาไว้โอกาสหน้าเราจะพาถ่ายมาเที่ยวตลาดกันใหม่นะครับ อีพี
เจ้า
หน้าครับ
อย่าลืมกดติดตามหนุ่มระยองแต่เผยแพร่ด้วยนะเจ้า
จ้า